สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องคำวิเศษณ์นะคะ คำวิเศษณ์ขยายคำจำให้แม่น อยากรู้หรือยังว่าคำวิเศษณ์คืออะไรนะคะ ก่อนอื่นเนาะเรามาอ่านบทความเรื่องรักป่ารักษาธรรมชาติพร้อมกันนะคะ อ่านพร้อมๆครูได้เลยนะคะ ครูอยากให้นักเรียน อ่านออกเสียงนะคะ จะได้ฝึกเนาะ ฝึกไปในตัวนะคะ พร้อมกัน 1 2 3 เบื้องหน้าฉัน คือเทือกเขาสลับซับซ้อน สูงตระหง่านเทียมเมฆ เห็นได้แต่ไกล ต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นหนาทึบในป่า เสียงนกร้องและเสียงสิงสาราสัตว์นานาชนิดดังมาเป็นระยะระยะ ประสานกันฟังเพลินไพเราะบนลานทุ่งหญ้ากว้างนั้น ดอกไม้ป่าหลากสีชูช่อส่งกลิ่นหอมอบอวลแทรกอยู่ในอากาศบริสุทธิ์ หมู่ผีเสื้อบินว่อนหาน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ธรรมชาติช่างงดงามยิ่งนัก ฉะนั้นทุกคนจึงควรช่วยกันรักษาป่าไว้ให้คงอยู่กับเราตราบนานเท่านาน หลังจากอ่านเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนสังเกตคำที่เป็นตัวหนาเนาะว่าทำไมเขาจึงทำเป็นตัวหนาขึ้นมานะคะ คำที่เป็นตัวหนาเมื่อกี้นะคะเองนะคะ คือคำวิเศษณ์นั่นเอง มีคำว่าอะไรบ้างเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ตระหง่าน ตระหง่าน ไกล ไกล หนาทึบ หนาทึบ ระยะระยะ ระยะระยะ ไพเราะ ไพเราะ หอม หอม ว่อน ว่อน นานเท่านาน นานเท่านาน เข้าใจหรือยังคะว่าคำวิเศษเนี่ยคือคำประเภทไหนกันเอ่ย เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ นักเรียนจดหน้านี้ลงในสมุดภาษาไทยขึ้นมา เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย เขียนตัวหนังสือสวยๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เขียนหน้านี้ลงไปเนาะคุณครูจะทำสัญลักษณ์ดอกจันไว้เขียนหน้านี้ลงไปนะคะ ลักษณะของคำวิเศษ คำวิเศษคือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำกริยา เอาไว้ขยายคำกริยานะคะ มักจะอยู่ด้านหลัง อยู่หลังคำกริยานะคะ อยู่หลังคำกริยาที่จะขยายนะคะ ก็ภาพก็จะเป็นประมาณนี้ กริยาเนาะนี่คำกริยา แล้วตรงหลังเนี่ยค่ะจะคือคำวิเศษ เขียนไปด้วยฟังไปด้วยก็ได้นะคะ หรือจะหยุดคลิปเพื่อบันทึกแล้วค่อยฟังต่อก็ได้นะคะ ตัวหนังสือครูสวยมากตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นะคะ ถ้าเป็นคำกริยาสกรรมเนาะจะอยู่หลังคำนามค่ะ ถ้าเป็นคำกริยาแบบกริยาสกรรมนะคะ คำวิเศษจะอยู่หลังคำนามเนาะที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของกริยานั้นๆนะเลยนะคะ จุดหน้านี้เสร็จแล้วไปต่อนะ ตัวอย่างคำวิเศษค่ะ ร่ำรวย ยากจน ร่มรื่นเหมาะสม รุนแรง ฟุ่มเฟือย บอบบาง คล่องแคล่ว เฉลียวฉลาด บริสุทธิ์ สดชื่น งดงาม หนาแน่น หงอยเหงา ท้องเสีย เด็ดขาด ใหม่เอี่ยม นี่คือตัวอย่างเนาะตัวอย่างของคำวิเศษนะคะ มาเรามายกตัวอย่างเป็นประโยคกันนะคะ ประชาชนชมการแสดงกันอย่างล้นหลามจะขีดให้การแสดงเนี่ยคือคำกริยาใช่ไหมคะคำวิเศษเนี่ยต่อท้ายคำกริยาเนาะอย่างล้นหลาม หรืออาจจะเป็น อย่าง เบาบางก็คือมากันนิดเดียวใช่ไหม อย่างล้นหลามนี่คือมากันอย่างเยอะๆเลยอย่างสนุกสนานแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปบัวค่ะบัวคือ พืชชนิดหนึ่งเนาะลอยค่ะลูกลอยคือคำกริยาค่ะลอยปริ่มน้ำ น้ำนี่เป็นคำนามเนาะลอยเป็นคำกริยานะคะ ข้อนี้บึงใหญ่มีบรรยากาศเงียบ บรรยากาศสงบเงียบ บึงใหญ่มีบรรยากาศสงบ เงียบนะคะสงบนี่ก็คือกริยาของคำว่าบรรยากาศนั่นเอง ไหว ปลิวนี่คือคำกริยาเนาะปลิวกำลังปลิวอยู่เลยนะคะ ครอบครัวอยู่กันอย่างอบอุ่นเนาะ อยู่เนาะครอบครัวเป็นคำนามนะคะอยู่นี่คือ เป็นคำกริยาเนาะ บ้านนี้อยู่สบายคล้ายกัน ร่มรื่นบ้านจึงน่าอยู่ ตรงนี้คำว่าร่มรื่นนะคะเป็นคำวิเศษเนาะก็คือ ต้นไม้เนี่ยมันทำให้เราร่มรื่นทำให้เราเย็นสบายอะไรอย่างนี้เนาะ คนที่ใช้เงินใช้ นะคะใช้กริยาเนาะเงินเงินเป็นคำนามนะคะฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยนี่คือคำวิเศษเนาะจะยากจนนะคะฟุ่มเฟือยก็คือการใช้จ่ายโดยที่ไม่คำนึงเรื่อยนะคะ แม้คุณยายจะมีอายุมากแล้วแต่ยังเดินคล่องแคล่ว คล่องแคล่วก็คือ เนาะ ขยายคำว่าเดินนะคะ บริเวณที่มีต้นไม้ขึ้นหนาแน่น จะมีอากาศบริสุทธิ์นะคะ เห็นไหมหนาแน่นเนี่ย ขยายคำว่าต้นไม้ขึ้นเห็นไหม ต้นไม้ขึ้นหนาแน่นก็คือขึ้นเยอะนะคะ ช่างคนนี้แกะสลักบานประตูได้งดงามยิ่งนัก งดงามก็ไปขยายคำว่า คำของบานประตูเนาะว่ามัน งดงามคือสวยงามนักเรียนบันทึกตรงนี้ลงไปโดยเขียนหัวข้อว่าตัวอย่าง คำวิเศษนะคะ เขียนตามนี้เลยเนาะหยุดคลิปแล้วก็เขียนนะคะ หยุดคลิปแล้วก็เขียนพร้อมทั้งขอใช้ไม้บรรทัดสีแดงนะคะ เส้นคำวิเศษให้ครูด้วยนะคะปึ๊บนะคะขีดเส้นให้ด้วยเนาะจะได้รู้นะคะ หยุดตรงนี้คุณครูจะไปต่อแล้วนะคะทำสัญลักษณ์ไว้บันทึกหน้านี้นะคะลงในสมุดของตัวเองนะคะ และหน้านี้กันเนาะ คุณครูให้นักเรียนเขียนตัวอย่างแค่3ข้อก็พอแล้วนะคะและมาตรงนี้มาสรุปความรู้กันค่ะว่าคำวิเศษคืออะไร คำวิเศษเป็นคำที่ทำหน้าที่ขยายคำกริยาค่ะโดยจะอยู่หลังคำกริยานั้นๆนะคะหรือจะขยาย หรือหลังกรรมนั่นเองหลักกรรมที่เป็น ที่ทำให้คำกริยาที่ขยายมีความหมายชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ จดสรุปค่ะ ทีนี้คุณครูมีคำมาให้ก็คือคำวิเศษที่เราอ่านกันไปเมื่อกี้นี่เองนะคะ อยากให้นักเรียนนะคะเลือกคำทั้งหมดนี้นะคะ เลือกมา10คำค่ะ เลือกมา10คำนะคะ นักเรียนอยากใช้คำไหนเลือกมาเลยนะคะ เลือกมาเสร็จแล้วทำอะไร แต่งประโยคค่ะลูกนะคะ แต่งประโยคเนาะ เขียนขึ้นบรรทัดใหม่เลยนะคะ แล้วก็เขียนหัวข้อว่า แต่งประโยค แต่งประโยคนะคะ ขออภัยในความตัวหนังสือ นะคะ เริ่มข้อ1เลยนะคะ สมมติคำว่า ร่ำรวย แต่งประโยคมาที่นักเรียนเคยทำเลยค่ะลูก ร่ำรวย เท่ากับ ฉันทำงานหนักเพื่อเก็บเงิน ให้ตนเองมีฐานะร่ำรวย แบบนี้ก็ได้ นะคะ ยกตัวอย่างแต่งประโยคมานะคะ ให้ทำทั้งหมด10คำ เนาะ10คำ นะคะ ตรงนี้หยุดคลิปหรือว่าหยุดจดคำไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปแต่งประโยคทีหลังก็ได้ ต่อไป จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดให้เขียนต่อ แต่งประโยคเมื่อกี้เลยนะคะ จด เขียนข้างบนว่าแบบ ฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัด เริ่มที่ข้อ1เลยนะคะ เขียนโจทย์ค่ะ แล้วก็ เว้นไว้อย่างนี้เนาะ เว้นไว้แบบนี้นะคะ ต้องการให้คุณครูเฉลยไหมคะ ต้องการค่ะ ครูได้ยินเสียงนักเรียนตอบ ดวงจันทร์ส่องแสงสว่างไสวในคืนวันเพ็ญ คำวิเศษคือคำอะไรนักเรียนเอาที่ครูกำลังจะขีดเส้น ดวงจันทร์ส่องแสงสว่างไสวในคืนวันเพ็ญเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคำไหนคือคำวิเศษ เอามาเติมตรงช่องนี้นะคะ และ คำวิเศษคำนั้นขยายคำว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวลองทำไปก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเว้นว่างไว้นะทำด้วยนะ ทำด้วยนะคะ ไปข้อต่อไปเลยนะคะ พ่อล้างรถอย่างคล่องแคล่วเติมคำลงไปนะคะ ว่าคำวิเศษคืออะไร ขยายคำว่าอะไร เนาะ เขียนไม่ทัน หยุดคลิปแล้วก็จดบันทึกในสมุดนะคะ ข้อที่3ลมพายุพัดแรงจนต้นไม้โค่น คำวิเศษคือคำว่าอะไร และเอาขยายคำว่าอะไร ข้อที่ 4 ดอกปีบหล่นเกลื่อนกลาดอยู่ใต้ต้นนะคะ ดอกปีบหล่นเกลื่อนกลาดอยู่ใต้ต้นคำวิเศษคือคำอะไรและขยายคำว่าอะไร ข้อที่ 5 นักกีฬาต่างฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะมาสู่ประเทศชาติ คำวิเศษคืออะไรและขยายคำว่าอะไร มาเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 ดวงจันทร์ส่องแสงสว่างไสวในคืนวันเพ็ญคำวิเศษคือสว่างไสวนั่นเองนะคะ สว่างไสวเนี่ยซึ่งคำว่าส่องแสงเห็นไหมจริงๆเนี่ยเขียนว่าดวงจันทร์ส่องแสงในคืนวันเพ็ญแบบนี้ก็ได้ แต่มันยังเห็นภาพไม่ชัดนะคะ เติมคำวิเศษลงไปสว่างไสวใช่ไหมคะ ให้มันส่องแสงคือคำกริยาเนาะในข้อ 2 นะคะ พ่อล้างรถอย่างคล่องแคล่วคำวิเศษคือคำว่าคล่องแคล่วนะคะ คล่องแคล่ว เอามาขยายคำว่าล้างเห็นไหมล้างรถนะคะซึ่งรถเป็นกรรมของกริยานั้นๆเนาะตรงนี้นะคะคล่องแคล่วขยายคำว่าล้างซึ่งเป็นคำกริยาสกรรมนะคะล้างอะไรอ่ะล้างอะไรก็ไม่รู้ไม่บอกเห็นไหมทีนี้ด้านหลังดูซิล้างอะไรต่อท้ายคำกริยาก็คือรถเห็นไหมคะรถเป็นกริยาเอ้ยรถเป็นคำนามนะคะแต่ล้างเป็นคำกริยาสกรรมนะคะข้อ 3 ลมพายุพัดแรงจนต้นไม้โค่นค่ะคำวิเศษคือแรงนะคะขยายคำว่าพัดนั่นเองนะคะพัดเป็นกริยาเนาะกริยาอกรรมนะคะข้อ 4 ค่ะ ดอกปีบหล่นเกลื่อนกลาดอยู่ใต้ต้นนะคะคำวิเศษก็คือคำว่าเกลื่อนกลาดขยายของคำว่าหล่นนั่นเองนะคะและข้อสุดท้ายค่ะ นักกีฬาต่างฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะมาสู่ประเทศชาติเนาะคำวิเศษก็คืออย่างเต็มที่นะคะ ขยายคำว่าฝึกซ้อมนั่นเองนะคะทีนี้ก็ทำแบบทดสอบหรือว่าทำแต่งประโยคอะไรให้เสร็จเนาะเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะ ขอให้เขียนให้สวยงามตั้งใจทำงานนะคะ อย่าขี้เกียจนะคะ สวัสดีค่ะ